สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับเราในช่อง Family แสนคูณ อ้าวบักแสนคูณทำอะไรอยู่คนเดียว วันนี้เหงาๆนะฮะ วันนี้มีช้างทั้งหมดนะฮะ สิบแปดเชือกด้วยกันนะฮะ เชือกแรกก็เป็นน้องแสนคูณนะฮะ เมื่อเมื่อกี้นี่เอง เป็นพระเอกช่องด้วยนะฮะ เจ้าของช่องด้วย แสนคูณนะครับ เชือกที่สองก็จะเป็นอ่า อ่า ไอ้คุณคุณคุณชื่ออะไรครับ พี่ฟ้านะครับพี่ฟ้าเออ พี่ฟ้านะครับผม สมาชิกเราวันนี้นะฮะ แล้วก็ ส่วนยืนหล่อๆตรงนี้นะครับผม มีนามว่าเขามีนามว่า พลายคำคูณ นะครับ เอ้ยอิหยังพ่ออิหยัง พายแต่คลิปละ แล้วก็มีพี่เดือนนะฮะ พี่เดือน ชายเลิฟ สี่เก้าเฮ้ย เห็นไหมท่านผู้ชม ใครไปเขียนไว้อะสี่หนึ่งหรือสี่เก้า น้องดาวนะฮะ แล้วก็พ่อพายทองใบ พายทองใบ แล้วก็อ่าน้องเลือดรักนะฮะ น้องเลือดรัก ผู้สาวปีใหม่ เป็นจังไดโอ้โหมีกระดิ่งทองด้วยเออเยอะ สาวปีใหม่นะฮะ แล้วก็ผู้สาว ร้อยพันโลนะฮะผู้สาวพันโล สาวอุ้มบุญ ฉายาผู้สาวพยาบาลนะฮะ แล้วก็มาหาน้องมิ่งกันบ้างนะฮะน้องมิ่งได้ดูทุกเชือกนะครับ มิ่งนมเม็ดนะครับ เยอะ
มิ่งนมเม็ดครับผม
มิ่งนมเม็ด
มิ่งมิ่งกล้วยเม็ด
กินกล้วยนะฮะ ตาพี่กำลังป้อนกล้วยอยู่
สวัสดีครับวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นบอเร็วสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ น้องมิ่งนะฮะน้องมิ่ง ครับแต่พ่อได้กิน
อยู่นี่สิบเจ็ดเชือกแต่ว่ายังไม่มี
สิบแปดสิบแปด
สิบแปดกับ
บักสวดนำ บักแสนคูณด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นคุณแม่หางดีนะ คุณแม่หางดี พังหางดีนะครับ พังหางดี โอ้ย แล้วก็แม่แป้งนะครับแม่แป้งเป็นแม่ของน้องดาวนะครับผม เอ้ยเอ้ยเขาเป็นอะไรกันโอ้ยโอ้ยเสียงหยังเท่าเสียงหยัง เสียงอีหยังเสียงอีหยัง ช้างหรือฮิปโปเนี่ยโอ้โห อ่าเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งมาโรงเรียนครั้งแรกนะฮะ ชื่อว่าพลายชุมพลนะครับผม นี่มาอยู่ตรงต้นไม้ตรงตรงนี้นะครับ เขาเดินมาจากปกติเขาจะอยู่ที่วัดนะครับ อาศัยอยู่วัด โอ้โหทรง ลักษณะดีนะฮะ งาสวย ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ พลายชุมพล ก็วันนี้ก็จะได้เห็นกันทุกเชือกนะครับ เชือกสุดท้ายก็จะเป็นอ่า โอ้ครอบครัวสุดท้ายดีกว่านะครับเป็น น้องแก้วตานะครับผม แม่เดือนฉายนะครับ แล้วก็คุณแม่น้ำเพชรนะฮะ เดี๋ยวไปดู ไปดูพี่นพรัตน์ก่อน ดูพี่นพ ดูพี่นพ พี่นพนี่รู้สึกว่าเป็นนักเลงมากเลย เป็นนักเลงมากนะฮะ พี่นพ เขาไวมากนะครับเราต้องเตรียมถอยเร็วๆนะครับ โอ้ครับเขามาแล้วครับ มาแล้วพี่นพสวัสดีครับหน่อยเร็ว พี่นพสวัสดีครับหน่อย เร็วเร็วเร็ว วิ่งแทบไม่ทัน ก็จะเป็น สมาชิกวันนี้นะฮะ คือผมชอบมากเลยนะเขาอ้วนดีมากเลยอ้วนอ้วนมาก แล้วก็งาสวยนะ ก็ปีนี้นะครับ มีข่าวมาคร่าวๆนะฮะอาจจะมี งานช้างนะครับ อาจจะมีงานช้างให้น้องช้างได้เข้าไปร่วม ครับ ก็ แต่ว่ายังไม่ confirm เท่าไหร่แต่ว่า วันและเวลาออกมาแล้วนะครับ น่าจะมีการจัดงานอยู่นะครับ แต่ว่าเขาจะรับเฉพาะ นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มนะครับสองเข็มขึ้นไป ใครที่มีใบ มีใบฉีดวัคซีนแล้วนะฮะเขาก็จะทำการเข้างานได้นะครับปล่อยเข้างานได้ เดี๋ยวจะเป็น ตุลานะครับเป็นตุลาหรือเปล่า ยังไม่ confirm เวลาอีกทีนะครับเดี๋ยวต้องรอ confirm อีกทีเดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้เรื่อยๆนะครับเผื่อมี เอฟ ซี อยากดู มหกรรมงานช้างสุรินทร์นะฮะ ก็จะมีให้รับชมทางคลิปวิดีโอนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นไลฟ์สดนี่ผมก็ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะฮะส่วนมากก็จะถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าเนื่องจาก ความคมชัดของการถ่ายคลิป จะชัดกว่า ชัดกว่าไลฟ์สดนะฮะไลฟ์สดมันไม่ค่อยชัดเนาะผมก็เลยไม่ค่อยชอบ แล้วก็ถ้าผู้ชมก็ไม่ค่อยเข้าดูด้วย <laughs> นะครับ สำหรับ พี่ๆแม่ๆทุกคนที่รับชมอยู่ก็ ขอบคุณนะครับขอบขอบคุณสำหรับการติดตามด้วย ไปแล้วครับ อืมน่าจะรู้จักกันทุกเชือกนะครับผม นี่เป็นครอบครัวแก้วตา นี่ครอบครัวมิ่ง เยอะมากฮะเยอะมาก หลายครับหลาย อืม ผู้สาวปีใหม่ นี่ก็เป็น กิจกรรมที่โรงเรียนน้องดาวนะฮะ น้องช้างก็รวมตัวกัน ครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวผมไป อ๋อน้องเซเว่นไปแล้วนะครับน้องเซเว่นไปแล้ว เซเว่นไปแล้ว คุณ โอเคนะครับนั่นเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ฝากกันไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน มาชูสวัสดีครับก่อนเอ้ยยยยยยเครียดเครียดเครียดสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม